นะครับตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็ผมมีโอกาสได้ออกไปเยี่ยม ทางภาคเหนือนิทรรศการผลงานหรือสรุปการดำเนินงาน ในสองกิจกรรมหลักก็คือหนึ่ง เราได้มีโอกาสได้ไปดูไปชมการจัดนิทรรศการและร่วมเสวนา ในการจัดนิทรรศการโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในพื้นที่พิเศษซึ่ง คำว่าพื้นที่พิเศษเนี่ยก็มีอยู่สองลักษณะก็คือพื้นที่สูงกับ พื้นที่เกาะแก่งซึ่งมีสภาวะการความยากลำบากในการจัดการศึกษา จากการที่ได้ไป พบปะและก็เยี่ยมชมนิทรรศการรวมไปถึงได้พูดคุยกับผู้บริหารคุณครู ก็เป็นที่น่ายินดีที่ภายใต้ของความยากลำบาก ของโรงเรียนต่างๆพวกเรา แต่ก็มีเห็นความพยายามของ คณะครู ผู้บริหารโรงเรียนตลอดจนคณะกรรมการสถานศึกษาต่างๆได้ให้ความร่วมมือในการที่จะ แก้ไขปัญหา พัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ให้กับนักเรียนได้เป็นอย่างดีแต่อย่างไรก็ตามเราก็จะเห็นทิศทางในการที่จะ วางแผนในการแก้ปัญหาในโอกาสต่อไป ซึ่งผมคิดว่าในการจัดการศึกษาสำหรับพื้นที่พิเศษเหล่านี้ อาจจะต้องมีแผนในการที่จะ จัดการศึกษาเป็นการเฉพาะ เพื่อยกระดับคุณภาพเพื่อลดความเหลื่อมล้ำให้กับเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารต่างๆนะครับ อย่างไรก็ตามในโอกาสนี้ก็ขอชื่นชม ในความตั้งใจของคณะผู้บริหารคุณครูเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้เสียสละดูแลเด็กนักเรียนเป็นอย่างดี